ไม่ได้เศร้า
แต่มันแซ่บ
นี่ไง
ก็ยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรใหม่เศร้าแน่ถ้าไม่ลองข้น
แซ่บจริง
ยำยำจัมโบ้
ร่วมตลอนทัวร์โดย ดับเบิลเอคอนโดมิเนียมเมืองทองธานีโดยบางกอกแลนด์
คุณผู้ชมครับกลับมาตลอนทัวร์หนองคายกันต่อนะครับงานนี้ครับแม่คู่เลิฟแยกกันไปคนละทิศคนละทางครับพี่นุแหม่มพาไปดูโฮมสเตย์ครับส่วนอิตาพี่บ๊อบบี้หัวหน้าครอบครัวเนี่ยเขาพาดำดิ่งสู่โลกใต้ดินถ้ำดินเพียงเนี่ยนี่ป่านชะนี้ยังไม่ได้ออกจากถ้ำเลยนะครับ
ต่อไปจะพาคุณบ๊อบบี้ทีมงานไปดูทางน้ำในถ้ำลงน้ำโขง
โอ้
ครับ
ตรงนี้ทะเลเป็นช่องอะไร
ช่องที่น้ำสองสายไหลมารวมกันเพื่อลงไหลลงสู่แม่น้ำโขง
ถ้าเราเดินตรงไป อีกกี่เมตรจะเจอแม่น้ำโขง
สิบสี่กิโล
ตรงนี้แบบนี้เลย
ครับแบบนี้เลยสิบสี่กิโล
ครึ่งวัน น้ำเหมือนกัน
นี่แหละครับทางไหลลงสู่แม่น้ำโขง
ตอนเราเดินเราต้องมีสติตลอดเวลาเพราะว่า มันไม่มันไม่เรียบนะมันมีหินมันมียังมีมีซ้ายมีก้มมียืนมีก้ม
มีหลุม
มีหลุมต้องระวังตลอดเลย อันนี้เราสามารถจับได้มันไม่มีปัญหา ไม่เหมือนถ้ำอื่นถ้ำอื่นก็จะเป็น หินย้อย
ครับ
แต่เราสามารถแตะไม่ได้ ไม่น่าใส่แว่นอันนี้เลย มองไม่เห็นฝ้าขึ้นมาหมดเลย นี่อะไร
ร่องรอยครับ ทางทางผู้
คน
ผู้พามาเยือนบอกว่าเป็นเชือกร่องรอยพญานาคครับเกล็ดพญานาค
คนเชื่อเป็นอะไร อันนี้เกิดจาก
ตรง ทางร่องรอยเกล็ดของพญานาคเป็นทาง ขึ้นลง ลงสู่แม่น้ำโขงแล้วขึ้น
เขาจะขึ้นก็จะลงลง
ครับ
เรามาถึงจุดสุดยอดของ บาดาล
ยังครับพี่ยังมีอีกจุดหนึ่งอันนี้ต้องอาศัยความลื่นไหลคล่องตัวเป็นอย่างสูงนะครับจุดนี้เขาเรียกว่าช้างสามเสียน
เวอร์ชั่นสุดท้ายที่มาถ้ำนี้ถ้าใครไม่ได้ลอดหัวช้างสามเศียรถือว่าไม่ได้เข้าถ้ำครบคืออันนี้คือช้างสามเศียรนะครับ
โอ้อันนี้หนึ่งอันนี้สอง
ครับ
สาม
ครับเป็นเอกลักษณ์ของหญิงชายฝรั่งใหญ่เล็กใหญ่น้อยอ้วนท้วนสมบูรณ์อะไรจะรอดได้ได้หมด
อืม
เพราะว่าต้องขอพรท่านขออนุญาตท่าน การที่ลอดช้างสามเศียรตรงนี้อยากให้เราขอพรให้ทำมาค้าขายดีชีวิตมีความสุข แต่เมียเมียเมียแกห่วงห่วงเนี่ย เมียแกห่วงห่วงเนี่ยใครบ้างว่าน่ะ
มีเจดีย์จริง
ครับเจดีย์จริง
เจดีย์นี่มาจากไหนอะ
เจดีย์นี้ที่ยอดสีทองทองก็คือเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสิ่งสำคัญก็คือก้อนหินคนละก้อน
ทุกคน
ที่ทุกคนที่มาเที่ยวในถ้ำมาชมถ้ำ
ครับ
และมาร่วมกันสร้างเจดีย์หิน
โอ้โอเคถ้างั้นเราไปเอาหินของเราไปวาง มันอึ้ง
อึ้งไหมล่ะครับ นี่แหละครับความมหัศจรรย์ของเมืองไทยที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปสัมผัสจริงๆเลย
โอ้ รอดทำแล้วไม่รู้ทำแมมทำยังไงตอนนี้ ไม่รู้เขาห่วงเราเปล่าจะจะรอดได้ไหมจะทำได้ไหมจะออกได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูก่อน ฟิตเราบอกเขาเราฟิตดูดิ
อันนี้จะเป็นนี่เขาเรียกว่าพระขยองที่บอกว่าเป็นพระเป็นพานใส่ภาชนะใส่เครื่องบูชา ถ้าปกติเราก็จะปกติมันก็จะเป็นเป็นพานใช่ไหมครับ
อ่า เป็นพาน
ใส่เครื่องบูชาหมายถึงว่าข้าวตอกดอกไม้อืม
แต่เราก็เอามามาปรับเป็นโคมไฟ
ใช่ ใช่ครับ มันก็ยังเป็นเครื่องของสูงอยู่ก็คือแขวนไว้
เราก็เอาไว้สูงสุดด้วยเนาะ
ใช่ อ่า
และอันนี้ก็เป็น
อันนี้จะเป็นดอกกระถิน
จ้ะ
เนี่ยครับ ดอกกระถินนี่มัน มันจะต้องผ่านกระบวนการการค้นก่อนนะครับ ค้นไปถึงว่าฝ้ายแต่ละเส้นเนี่ยครับพี่
อันนี้เขาฝ้ายเหรอ
ใช่
อ้าวตายแล้วนึกว่าไหมพรม
ไม่ใช่ อันนี้เป็นฝ้ายนะครับฝ้ายฝ้ายแต่ละเส้นนี่เขาต้องมาค้นรูให้มันให้มันเป็นมัดเป็นมัดก่อน พอแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เก็บไว้แล้วก็เอามาประกอบ นี่ก็จะประกอบ
พี่หน่อยคนที่คุยกับพี่หนูแหม่มคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาคุณผู้ชมเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงคนสำคัญของวังน้ำมอกเลยนะครับแกคิดทำโฮมสเตย์เพราะว่าแกเห็นว่าหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เนี่ยแหมมีเสน่ห์ไม่แพ้ที่อื่นครับแกก็เลยตัดสินใจฮะยอมลาออกจากงานประจำที่กรุงเทพเลยโอ้โหพี่ไม่เสียดายเงินเดือนเหรอทุ่มเทกับบ้านเกิดนะครับเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับได้รักและก็หวงแหนกับสิ่งที่ตัวเองมี
เดิมทีพี่หน่อยก่อนที่จะมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้พี่หน่อยทำงานที่ไหน
พี่เป็นคนเป็นคนอยู่ที่หมู่บ้านนี่แหละครับด้วยการไปเรียนหนังสือนะครับไปเรียนหนังสือไปเรียนมหาลัยแล้วก็ไปทำงานก็เป็นไปเป็นคนเมือง
อ่ามนุษย์เงินเดือนเลย
ใช่วันสิบกว่าปีอะครับ
จ้ะ
ก็เกิดความคิดว่าอยากอยากจะมาพัฒนาหมู่บ้าน
แล้วเราวางอะไรบ้าง
ก
ได้มาเป็นเนี่ยเป็นโฮมสเตย์น่ารักน่ารัก
็ อันนี้คือช่วงหลังๆแล้วล่ะครับ
จ้ะ
แรกๆเนี่ยกลับมากลับมาเพื่อจะอยู่ให้หมู่บ้านให้ได้ก่อนอ่าคนคนในเมืองนะครับเพื่อจะมาอยู่ในบ้านนอกเนี่ยจะทำยังไง
มันก็ต้องปรับใจนิดนึงนะเออ
อ่าใช่ครับมันก็เหมือนกับอารมณ์คนในเมืองอะครับที่แบบคนในเมืองเข้ามาในในในบ้านนอกแล้วเห็นเห็นแล้วมันไม่ใช่มันมันไม่เหมือนในเมืองมันมันเป็นธรรมชาติ
อืม
มันมีความสวยงามของมัน
จ้ะ
นะครับมันมีความสวยงามของมันเพียงแต่ว่ามันเป็นมุมมองของ ของของคนคนเมืองนะครับแต่ว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยมันก็เคยชินชินอยู่แล้วนะก็เลยเป็นเลือกเอาว่ากลุ่มกลุ่มคนไหนที่พร้อมพร้อมที่จะพร้อมที่จะเฮ็ดตามนี่นะเออหมายถึงว่า
เออ
ทำตามวัฒนธรรมของเรานะ รักษาทรัพยากรธรรมชาติยังคงอยู่เด้บ่ได้เอา
ไม่ได้เปลี่ยนเราไม่ได้เปลี่ยนให้พวกเขาจากจากที่อยู่เดิมๆเหมือนที่เคยอยู่เปลี่ยนไปให้มันอีกแบบหนึ่งเลยไม่ไม่
ไม่ได้ อ๋อบอบอบอเขาจะเฮ็ดจังไดให้มันให้มันอยู่ได้สัวลูกสัวหลานเห็นไหมถ้าเขาบ่ถ้าเขาบ่เก็บรักษาไว้แล้วต่อไปเนี่ย เขาก็จะหนีบ้านเกิดเขาไป
จ้ะ
พี่หน่อยเนี่ยแกค่อยๆทำให้ชาวบ้านเห็นว่าแผ่นดินที่เราอยู่นั้นมีค่ามากเพียงใดโดยใช้สิ่งที่มีครับอย่างโคมไฟพาแลงขันคู่ปีแล้วก็ทำโฮมสเตย์รองรับเมื่อคนต่างถิ่นมาเยือน เขาก็เข้าทางเลยตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่เรามีครับ <laughs> นี่แหละครับเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าของของเราเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าที่ใดเลยชาวบ้านก็เกิดความรักเริ่มรักแล้วก็ภาคภูมิใจครับนี่บางคนเคยเป็นคนตัดไม้มาก่อนนะแต่ทุกวันนี้ครับเขากลับตัวกลับใจกลายเป็นนักอนุรักษ์ไปเลยก็มีครับ
แต่ก่อนผมเข้ามาอยู่ใหม่ๆกับบ่บ่เขาเอิ้นว่าคนคนคือไทยบ้านเฮามันบ่มีอาชีพเนาะ อาชีพกับความรู้มันน้อยก็เลยต้องเลยตัดไม้ตัดจนแทบจะเป็นเขาหัวโล้นเลยคันเฮาบ่ไปตัดไม้เฮาสิเฮ็ดอีหยังกินจังซี่นะตอนแรกๆเนาะความคิดป่ามันให้อีหยังกลับคืนมาจังซี่นะพอดีประธานหน่อยเพิ่นมาเฮ็ดโฮมสเตย์พอดีถามผมว่าเจ้านี่ตัดไม้มาก่อนคือจังสิฮู้ไม้หลายเนาะว่าไม้อีหยังไม้อีหยังเป็นอีหยังเนี่ยจ้ะเพิ่นก็เลยมาชวนผมว่า ให้มาเฮ็ดงานกับเพิ่นถ้าเฮ็ดงานกับเพิ่นแล้วเนี่ยเพิ่นสิจ่ายเป็นเป็นเงินให้อย่างที่นะเพิ่นก็เลยให้ผมไปไปรักษาป่าพาพานักท่องเที่ยวไปอย่างที่นะผมว่าเอ้าไปไปแล้วมันจะได้อีหยังที่เพิ่นว่าบ่ต้องตัดก็ขายได้ห่วยบ่ตัดมันสิขายได้บ่เนี่ยเพิ่นว่าขายความคิด ขายความรู้รู้สึกว่าภูมิใจครับเพราะว่าเฮาเพราะว่าป่ามันให้กลับคืนมาเด้แต่ก่อนเฮาบ่ฮู้ว่าป่ามันให้กลับคืนเฮามาว่าจังไดสิ่งเหล่านี้มันเฮ็ดให้บ้านเฮามีอยู่มีกินก็เลยว่าเออป่ามันให้ให้สิ่งนี้ที่ดีที่สุดก็เลยชวนพรรคพวกและกับพ่อแม่พี่น้องเฮาไปร่วมรักษากันเบิดบ้านครับว่าป่านี่ดีอีหลีจังซี่นะทุกมื้อนี้ครับ เทียบเท่าว่าเฮาจะรักษาป่าแทบตลอดชีวิตของเฮาเลยนะครับ
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจน อย่างไหนที่คนชอบกัน
คู่เลิฟตลอนทัวร์
เจ๊ตรงไหนรู้อะ
หลังบ้านเลย ห้าสิบเอ็ดจุดแปดหกสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์